สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูหมกหม้อปลานิลเนาะค่ะเนาะ
มาเลยครับวันนี้
มาเด้อค่ะ
แซ่บๆเลย
ผักหลายๆคือเก่า
<laughs> ผักหลายคือเก่าครับ อืม อืมอากาศหินบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
แซ่บ ก้างบ่ อืม คำใหญ่
อืมแซงหน่อย
หอมผักชีลาว ก้างบ่
อืมมีก้างจักหน่อย สองตัวเลยเนาะ
อืม ก้างสิคาคอไผน้อมื้อนี้
ไข่ดอกก้างปลานิลบ่แม่นก้างพวกปลาปากก้างแงม
ปลาหยังเกาะ
ปลาปาก ปลาตะเพียนแหม
ปลาปากคือปลาหยัง
ปลาปากปลาตะเพียน ปลายี่สบ ปลานวลจันทร์ปลาพวกนั้นมันสิเป็นก้างแบบ
ก้ามแง่ม
เออเป็นแงม แต่ตัวนี้ปลาก็ หนักคือกันแหล้วเนาะ <laughs> ก้างใหญ่ ไข่มันบ่ไข่เนาะ มื้อยามไข่บ่ยามนี้
แซ่บ แซ่บผัก มันแซ่บปลาเด้อ
หินคือเก่าผักกาดหิน <laughs>
ตั้งใหญ่ใหญ่คาคอจั่งซี้จะเข้าโรงบาลเลยแหล้ว
อืมลืมช้อนบ่
หมกปลาเนาะ สิเอามาซดหยัง
น้ำหลาย ซดน้ำหมกปลา
หมกหม้อค่ะ หมกโดนหลายก็เปื่อยเดะปลาก็ดาย บ่เป็นชิ้นเป็นอัน
น้ำคือไหลมาฝั่งนี้วะ
มันเอียง โต๊ะเอียง
อย่างพวกนี้เนาะ
ก็ช่างมัน แต่มันบ่เหี่ย หยิบไปแหม กินตอนนี้บ่แม่นบ่ว่าหั้น
บ่
อื้อ จะกินง่าย
อืม
อืม
<laughs> หมาก
หมากหมากตีนเป็ด
<laughs> มันสิตกใส่หมาก ตกใส่กลางวงเขานี่ กระจายเลยเด้อนี่
เสียงแมงวัน
อืมตัวเป็นไงนี่ ปลานิล
ปลากระเบนนี่กินแซ่บเด่นบ่มีก้าง
บ่ เคยกินบ่
เคยกินอยู่ กินปลานี่ก็เหนียวเหมือนกันเนาะ
อืม
มันจับจับกระดาษทิชชู่บ่ได้ เหนียว ติดมือ เบิดเลยบ่ข้าว
อืม
ปานนั้นว่าสิซื้อข้าวมาห่อเดียว
ข้าวบ่ได้นึ่งรอบนี้ซื้อเอา
ข้าวมันขึ้นมอด บ่อยากนึ่ง มอดเต็มอยู่ กินบ่แซ่บดำปื้อๆบัดนี้
อืม
เอาไปตากแดดแล้วก็มาคือเก่าหมดไง ตากใส่แดด
มันอยู่ในเขาเนาะว่า
แม่น เฮ็ดจั่งใดก็มี มันโดน จักเดือนแล้วสีมา สามเดือน
อืม
<laughs> สามเดือนสี่เดือน ยังบ่ทันเบิดอยู่ เทิงข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเบิดแล้วค่ะ
หือ ปันสุดท้าย
เยอะ แดดก็ส่องพอดีเลย
<laughs> กลืนบ่ได้
ก้าง
มันเป็นก้าง มันต้องนี่ก่อน
เพราะว่าเราสับเป็นท่อนแล้วมัน มันบ่คือเราเฮ็ดเป็นโตเป็นโตเราลืบมาจั่งซี้เนื้อมันสิอยู่ฝั่งเดียวกันไง
อืม แม่น
บัดนี้เราตัดเป็นท่อนจั่งซี้มันทรงคือก้างหลาย
เอาโอ้แซ่บแรงข้าวเบิดเด้
อิ่มแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ <laughs> ข้าวเบิด
กินแท้ๆ
ข้าวเหนียวผู้ละสองห่อ เอาเด้อค่ะ บัดนี้สิพากันไปแล้วค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คนที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอบคุณค่ะ ไว้พ้อกันมื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ